สวัสดีจ้าวันนี้แม่ควานนะคะพลายมอสควาญหญิงนะคะวันนี้เราก็จะพามาดูสวนหญ้านะคะ ที่เราจะไปตัดที่เรามาตัดให้กับพ่อพลายได้กินนะคะคุณแม่จ้านะคะตอนนี้หญ้ายืนต้นตายหมดแล้วนะคะ เสียดายมากๆเลย ยืนต้นตายหมดแล้วจ้าแม่แม่จ้าพ่อพลาย ช้างเขาก็ต้องกินทุกวันนะคะคุณแม่จ้า นี่ก็แม่ควานตัดไปให้กับน้องได้เล็มกินนะคะ ก็จะกินแค่ยอดที่เห็นเขียวๆนะคะเพราะว่าลำต้นนี้รู้สึกจะแห้งนะคะแห้งหมดเลย ที่ตัดก็ตายนะคะตายหมดแล้วนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะคะแม่ควาน เพราะว่าแม่ควานก็ไปไกลไม่ได้นะคะแม่ควานมีแต่รถมอเตอร์ไซค์นะคะพ่วงรถเข็นเนาะแม่ควาน จะหาหญ้าให้กับน้องได้แค่ใกล้ๆเนาะค่ะแม่ควาน ก็ได้แต่อาศัยต้นสับปะรดนะคะตอนนี้ นี่เลยค่ะยืนต้นตายหมดแล้วนะคะ ปีหน้าเราก็จะได้ทำการปลูกใหม่อีกนะคะ ปีที่แล้วก็เพิ่งปลูกเนาะแม่ควาน ปลูกคนเดียวนะคะแม่ควานตัวคนเดียว <laughs> ปลูกคนเดียวตัวคนเดียวนะคะ เสียดายมากเลยนะคะนี่เลยแม่ควานก็ได้ตัดหญ้าไปให้กับน้องได้กินนะคะ ก็คิดดูสภาพค่ะแม่แม่จ๋า <laughs> ไม่รู้จะเอาความอร่อยมาจากตรงไหนนะคะเพราะว่า ลำต้นแห้งเหลือเกิน นี่เลยนะคะความแห้งแล้งนะคะหน้าแล้ง ก็ยังแห้งแล้งไปอีกหลายเดือนนะคะกว่าฝนจะมา แม่ควานก็ลำบากใจอยู่นะคะช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะไปเอาหญ้าที่ไหนให้กับน้องนะคะแม่ควาน ถ้าเรามีรถปิกอัพนะคะก็จะได้ไปหาไกลๆหน่อยนะคะหาต้นไม้หาอะไรให้กับน้องได้กินได้เนาะ แม่ควานก็มอเตอร์ไซค์พ่วงค่ะไปไหนก็ไม่ค่อยได้ไกลสักเท่าไหร่ มอเตอร์ไซค์พ่วงค่ะ เสียดายหญ้านะคะเราต้องปลูกทุกปีนะคะ หมดแล้วนะคะหญ้าหมดแล้วนะคะเหลือที่เห็นหน่อยเดียว ก็จะได้กินประมาณวันสองวันนะคะตรงนี้ ไม่รู้ว่าพ่อพลายเขาจะเอาความอร่อยอร่อยมาจากตรงไหนเนาะเพราะว่าหญ้าแห้งเหลือเกิน เสียดายมากเลยนะคะคุณแม่จ๋า ถ้าเรามีน้ำลดให้กับน้องสักหน่อยเนาะคงจะดีนะคะต้นหญ้า <laughs> รอแต่ฝนรอแต่ฟ้าค่ะแต่ละปี ปลูกแล้วก็ตายตายแล้วก็ปลูกใหม่ ปลูกขึ้นมาอีกก็หน้าแล้งก็ตายอีกนะคะ ปลูกทุกปีเลยค่ะแม่ควาน ตีสี่กว่าๆนะคะแม่ควานก็มาถึงที่แล้วนะคะ กว่าจะลากพันหญ้ามาได้นะคะสุดแสนจะลำบากเหลือเกิน <laughs> ก็ต้องสู้ค่ะเพื่อพ่อพลายนะคะ ถ้าเราไม่หาให้น้องกินน้องก็คงจะไม่มีกินเนาะค่ะ เราก็ต้องพยายามหาอาหารให้กับน้องได้กินนะคะแต่ละวัน ก็จะยืนรอแม่ควานอย่างเดียวค่ะพ่อพลาย เพราะว่าเราต้องหาให้กับน้องกินทุกๆวันนะคะ อันนี้ก็เป็นหญ้าแห้งๆนะคะไม่รู้จะเอาความอร่อยอร่อยมาจากตรงไหนเลยนะคะหญ้าแห้งๆนี่ ค่ะวันนี้แม่ควานก็ได้พามาดูนะคะสวนหญ้านะคะที่กำลังจะยืนต้นใต้นะคะ ได้ตัดหญ้าไปให้กับพ่อพลายได้กินนะคะวันนี้ ก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณที่เมตตาพ่อพลายนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคะแนนนะคะที่เมตตาเป็นผลไม้ให้กับพ่อพลายนะคะได้กินเพื่อว่าเสริม ร่างกายให้กับพ่อพลายนะคะเปลี่ยนอาหารให้กับพ่อพลายได้กินนะคะแต่ละวัน หญ้านี้ก็เอาไปไว้ให้กับน้องกินในช่วงกลางวันนะคะ ก็สับเปลี่ยนให้กับน้องได้กินนะคะเป็นอาหาร หลายๆอย่าง ค่ะวันนี้แม่ควานนะคะก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าก็มาพบกับพลายมอสควาญหญิง ใหม่นะคะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะคะ